โอเคครับ สวัสดีครับสำหรับฮานอยนำโชควันนี้นะครับ วันที่ 1 กันยายนก็เข้าอีกแล้วนะครับ ย้อนดูนะครับ เข้ามา 20 ตั้งไหร่นะครับ กว่างวดติดเลยนะครับ ยังไม่พลาด ย้อนดูสักนิดนึงนะครับ เป็นเฉพาะฮานอยปกตินะครับ เน้นล่างอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องสนบนนะครับ ล่าง สูตรง่ายๆนะครับ ดูที่หลักหน่วยครับ เป็นคู่หรือเป็นคี่นะครับ จบ เริ่มดูนะครับ งวดวันที่ 21 4 คู่นะครับ เข้าคู่เป็น 6 ไปเรื่อยๆนะครับ 6 เข้า 8 8 เข้า 6 0 เข้า 8 ตามลูกศรเลยนะครับ 8 เข้า 8 แล้วก็ ตัวนะครับ 4 แล้วเข้า 2 3 คี่เข้า 7 แล้วก็คู่นะครับ 8 เข้า 4 4 เข้า 0 เป็นเลขคู่ แล้วก็ 9 เมื่อวาน 9 เลขคี่ก็วันนี้ก็เข้า 7 ซึ่งก็เป็นเลขคี่นะครับ ก็ถูกไปอีกแล้วนะครับ สำหรับพรุ่งนี้นะครับก็ เป็นหน่วยเป็นเลขคี่แต่นั้นพรุ่งนี้ก็ฟันธงเลยนะครับ รูด 1 3 5 7 9 นะครับวันนี้เน้นนะครับเน้น 579 นะครับเน้น 579 แต่ก็รูดให้หมดเลยครับ 1 3 5 7 9 เน้น 795 โอเคนะครับ เน้น 795 ช่วงนี้0มาบ่อยก็อาจจะเป็น 05 ก็ได้นะครับ 795 นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ